ไทยผงาดคว้ารางวัล Grand Travel Award 2026 ทำไมทั่วโลกยังเทใจให้เรา และดราม่าเพื่อนบ้านที่มองตาปริบๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สกู๊ปพิเศษ ที่จะพาคุณไปเจาะลึกข่าวใหญ่ ที่ทำให้หัวใจของคนไทยที่อยากใส่ใจพองโตขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บของยุโรปเหนือ แต่ชื่อของประเทศไทยกลับร้อนแรงดั่งไฟป่า เมื่อเวที Grand Travel Award 2026 ซึ่งเปรียบเสมือนออสการ์แห่งวงการท่องเที่ยวสแกนดิเนเวีย ได้ประกาศก้องให้โลกรู้ว่า Best Tourist Country หรือประเทศท่องเที่ยวยอดเยี่ยมที่สุดในปีนี้ คือประเทศไทยครับ หลายคนอาจถามว่า รางวัลนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ทำไมเราต้องตื่นเต้น รางวัลนี้จัดมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี ตั้งแต่ 1993 เป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือสูงสุดในภูมิภาคสแกนดิเนเวีย นี่ไม่ใช่การจิ้มเลือกของกรรมการไม่กี่คน หากแต่มาจากการโหวตของเอเจนต์ทัวร์หรือ Travel Agents และนักท่องเที่ยวตัวจริงกว่าพันคน คะแนนเหล่านี้คือเสียงสวรรค์จากกระเป๋าสตางค์ของลูกค้าจริง เราไม่ได้แข่งกับประเทศไก่กา แต่เราชนะประเทศยักษ์ใหญ่ด้านท่องเที่ยวอย่างสเปน อิตาลี หรือแม้แต่ญี่ปุ่นในตลาดนี้ เวที Grand Travel Award รางวัลที่เก่าแก่และทรงอิทธิพลที่สุดในยุโรปเหนือ เปรียบเสมือนมงกุฎศักดิ์สิทธิ์ที่การันตีความเชื่อมั่นจากนักท่องเที่ยวระดับไฮเอนด์ทั่วโลก ตลอด 33 ปีที่ผ่านมา ชาติมหาอำนาจตะวันตกผลัดกันขึ้นครองบัลลังก์นี้ แต่ในปี 2026 ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังจะถูกจารึก ท่านผู้ชมครับ รางวัลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โล่เกียรติยศเอาไว้ตั้งโชว์โก้โก้เท่านั้น แต่มันเปรียบเสมือนใบเบิกทางสู่ขุมทรัพย์ ที่ทุกประเทศทั่วโลกต่างหมายปอง ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้น เรามาวิเคราะห์พฤติกรรมและกระเป๋าสตางค์ของกลุ่มประเทศนอร์ดิกกันให้ชัดๆ ครับ
การที่ไทยชนะใจกลุ่มสวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก และฟินแลนด์ นั่นหมายถึงการการันตีเม็ดเงินไหลเข้าประเทศ ในรูปแบบที่เรียกว่า High Yield หรือการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้สูง เพราะตลาดนี้มีcharacter พิเศษ 3 ข้อที่หาไม่ได้จากตลาดอื่นครับ ข้อที่ 1 The Winter Escape Factor หนีหนาวพึ่งร้อนที่แท้จริง ประเทศในแถบสแกนดิเนเวียต้องเผชิญกับความมืดมิดและความหนาวเหน็บยาวนานหลายเดือนต่อปีครับ จิตวิทยาของพวกเขาจึงไม่ใช่แค่อยากไปเที่ยว แต่คือความโหยหาแสงแดด หรือ Sun Seeking ทำให้ไทยที่เป็นเมืองร้อนกลายเป็นโอเอซิสที่พวกเขาจำเป็นต้องมาเพื่อชาร์จพลังชีวิต นี่คือ demand ที่มีความมั่นคงสูงมาก ไม่ผันผวนตามกระแสแฟชั่นเหมือนนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นครับ ข้อที่ 2 Long stay อยู่ยาวเท่ากับกระจายรายได้มหาศาล ข้อนี้สำคัญมากครับ ในขณะที่นักท่องเที่ยวเอเชียอาจจะมาไทยเฉลี่ย 4-5 วัน แต่นักท่องเที่ยวสแกนดิเนเวียมาทีนึงคืออยู่ยาว หรือ long stay ขั้นต่ำ 14 วัน ไปจนถึง 1-2 เดือนครับ ลองจินตนาการดูนะครับ การอยู่ยาวขนาดนี้ เม็ดเงินไม่ได้ตกอยู่แค่ค่าโรงแรม แต่มันกระจายลงสู่ชุมชน ทั้งร้านอาหาร ร้านซักรีด รถเช่า ร้านนวด ไปจนถึงทัวร์ท้องถิ่น นี่คือการกระจายรายได้แบบ multiplier effect ที่เข้าถึงรากหญ้าจริง ๆ ครับ ข้อที่ 3 high spending กระเป๋าหนัก จ่ายไม่อั้นเพื่อความสุข กลุ่มนอร์ดิกคือกลุ่มประเทศที่มี GDP ต่อหัวสูงติดอันดับโลก รัฐสวัสดิการดีเยี่ยมทำให้ประชากรมีกำลังซื้อเหลือเฟือ หรือ high disposable income พวกเขาไม่ได้มาแบบประหยัดหรือ backpack ครับ แต่มาแบบพร้อมจ่ายเพื่อแลกกับความสบาย สถิติชี้ชัดว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มียอดใช้จ่ายต่อหัวสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปถึง 2-3 เท่าครับ พวกเขากล้าจ่ายให้กับโรงแรม 5 ดาว ดินเนอร์หรู หรือแพ็กเกจ wellness ราคาแพง เพราะเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในบ้านเขาแล้ว ราคาในไทยถือว่าคุ้มแสนคุ้ม ดังนั้นการที่ตราสัญลักษณ์ Grand Travel Award 2026 มาแปะอยู่ที่ประเทศไทย มันคือการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นไปถึงบริษัททัวร์ยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเหนือว่า ปีนี้ต้องขายแพ็กเกจทัวร์ไทย และนั่นหมายถึงเครื่องบินเหมาลำอีกนับร้อยลำ ที่จะขนเศรษฐี และนักท่องเที่ยวคุณภาพบินตรงมาลงภูเก็ต กระบี่ และสมุยนำเงินตราต่างประเทศมหาศาลเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจบ้านเรา นี่แหละครับ คือความศักดิ์สิทธิ์และมูลค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ของรางวัลนี้ อะไรคือไม้ตายที่ทำให้ไทยชนะคำตอบไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือจิตวิญญาณครับ The Authentic Smile รอยยิ้มและการบริการแบบไทยที่ฝรั่งบอกว่ามันออกมาจากใจ ไม่ใช่จากคู่มือพนักงาน Gastronomy Paradise อาหารไทยที่ครองโลก ตั้งแต่สตรีทฟู้ด 50 บาท ยันมิชลินสตาร์ Value for Money ในขณะที่เศรษฐกิจโลกฝืดเคือง ไทยคือสวรรค์ที่เงินทุกบาทคุ้มค่าที่สุด และนี่ไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างของผม เราไปฟังเสียงจากชาวโลกตัวจริงกันดีกว่าครับ ว่าทำไมพวกเขาถึงเทใจให้ไทยแลนด์ ผมได้รวบรวมมุมมองจากแพลตฟอร์มต่างๆ ทั่วโลก ทั้ง Reddit TripAdvisor และ Facebook News ของยุโรป มาดู 7 มุมมองที่สะท้อนความจริงกันครับ มุมมองแรกจากชาวสวีเดนครับ ฉันไปเมืองไทยมา 15 ครั้งแล้ว และเพิ่งจองตั๋วครั้งที่ 16 รางวัลนี้ไม่เกินจริงเลยครับ ไทยเป็นที่เดียวในโลกที่ฉันรู้สึกปลอดภัย และได้รับการต้อนรับเหมือนคนในครอบครัว ทะเลสวย อาหารอร่อย ผู้คนน่ารัก มันคือบ้านหลังที่สองของฉัน มุมมองต่อมาเป็นของชาวอังกฤษครับ ยุติธรรมที่สุด ปีที่แล้วฉันไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านของไทยมา ไม่ขอเอ่ยชื่อ เพราะเห็นโฆษณาเยอะมาก แต่สุดท้ายก็ต้องบินกลับมาจบทริปที่กรุงเทพ เพราะคิดถึงความสะดวกสบายและรอยยิ้มที่จริงใจ ไทยแลนด์คือของจริงครับ มุมมองที่ 3 ชาวเยอรมนีครับ สิ่งที่ประเทศอื่นไม่มีทางสู้ไทยได้ คือสตรีทฟู้ด คุณสามารถเดินกินของอร่อยระดับโลกได้ข้างทาง ในราคา 2 ยูโร มันคือวัฒนธรรมที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ของโชว์ในพิพิธภัณฑ์ครับ มุมมองที่ 4 ชาวญี่ปุ่นครับ ยินดีด้วยครับประเทศไทย คนญี่ปุ่นรักเมืองไทยมาก เวลาเราเหนื่อยจากงาน การได้ไปนวดแผนไทยและกินข้าวเหนียวมะม่วง คือการชาร์จแบตเตอรี่ที่ดีที่สุด มุมมองต่อมาชาวสหรัฐอเมริกาครับ เพิ่งกลับมาจากภูเก็ต บอกเลยว่าบริการที่นั่นระดับ 5 ดาว แต่จ่ายในราคา 3 ดาว เมื่อเทียบกับฮาวายหรือแคริบเบียน ไทยชนะขาดลอยเรื่องความคุ้มค่า มุมมองต่อมาชาวรัสเซียครับสำหรับพวกเราไทยคือสวรรค์หนีหนาวที่ดีที่สุด ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะคนไทยไม่เคยแบ่งแยก พวกเขาต้อนรับทุกคนด้วยรอยยิ้มเสมอ ยินดีด้วยกับรางวัลนี้ครับ
และมุมมองนี้จากชาวเกาหลีใต้ ฉันชอบแฟชั่นและคาเฟ่ที่เมืองไทยมาก มันทันสมัยและมีความคิดสร้างสรรค์สุดๆ ไทยไม่ได้มีดีแค่วัดวาอาราม แต่มีความเป็นเมืองใหญ่ที่สนุกและไม่เคยหลับใหล แต่ท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องจากทั่วโลก ก็ยังมีเสียงเล็กๆ ที่เล็ดลอดออกมาจากมุมมืดทางฝั่งเพื่อนบ้านของเราครับ ทันทีที่ข่าวนี้ถูกแชร์ออกไปในเพจอาเซียน เราพบปรากฏการณ์ที่เรียกว่า coping mechanism หรือกลไกการปลอบใจตัวเองของชาวเน็ตเขมรบางกลุ่ม ที่ดูเหมือนจะรับไม่ได้กับความสำเร็จนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกของชาวกัมพูชาครับ รางวัลเชื่อถือไม่ได้ ฝรั่งพวกนี้ไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมไทยทั้งหมดขโมยมาจากเขมรทั้งนั้น วัดสวยๆ ชุดไทย หรือแม้แต่อาหารก็ลอกเลียนแบบเราไปทำไมโลกไม่ให้เครดิตต้นฉบับอย่างเรา นี่คือตรรกะยอดฮิตครับ เคลมทุกอย่างแต่สร้างเองไม่เป็น ในขณะที่เขามัวแต่หวงอดีตพันปีที่แล้ว ไทยเรานำวัฒนธรรมมา living หรือทำให้มีชีวิต จับต้องได้และขายได้จริง โลกเขาไม่ได้มองว่าใครมาก่อนครับ เขามองว่าใครดูแลและนำเสนอได้ดีกว่ากัน คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาครับ ไทยชนะเพราะใช้เงินซื้อโฆษณาและการตลาดเก่งเฉยๆหรอก ของเรามีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าเยอะ แต่นักท่องเที่ยวตาบอดมองไม่เห็นคุณค่า นี่เป็นการปลอบใจที่เจ็บปวดนะครับ รางวัล Grand Travel Award ตัดสินจากคะแนนโหวตนักท่องเที่ยว ไม่ใช่กรรมการที่ไหนจะมาซื้อได้ ถ้าอารยธรรมยิ่งใหญ่จริง ทำไมตัวเลขนักท่องเที่ยวถึงต่างกันราวฟ้ากับเหว บางทีคำตอบอาจจะอยู่ที่ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยที่เขายังขาดไป คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาครับ ภูมิใจไปเถอะ ฝรั่งเข้าไปไทยเพราะเรื่อง sex tourism และของราคาถูกเท่านั้นแหละ ไม่ได้ไปเพราะชื่นชมวัฒนธรรมจริง ๆ หรอก หน้าไม่อาย เมื่อเถียงด้วยเหตุผลไม่ได้ ก็จบด้วยการเหยียด แต่น่าเสียดายครับที่ข้อมูลนี้เก่าไปมาก ปัจจุบันไทยเป็นศูนย์กลาง Wellness Medical Hub และ Luxury Travel ของเอเชีย นักท่องเที่ยวที่มาคือกลุ่มครอบครัวและคู่รักระดับ High End คอมเมนต์แบบนี้ยิ่งประจานความคับแคบในใจของคนพิมพ์เองครับ สุดท้ายแล้ว ตัวเลขไม่เคยโกหก รางวัลไม่เคยโกหก และความรู้สึกของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่โหวตให้เราก็ไม่เคยโกหก ในขณะที่เพื่อนบ้านบางคนยังคงวุ่นวายอยู่กับการพิมพ์คอมเมนต์ทวงคืนความยิ่งใหญ่ในโลกอินเทอร์เน็ต ประเทศไทยของเรากำลังเดินหน้าต้อนรับนักท่องเที่ยวหลายสิบล้านคน สร้างรายได้เข้าประเทศ และกระจายความสุขไปทั่วโลก รางวัล Grand Travel Award 2026 นี้ คือเครื่องพิสูจน์ว่า ของก๊อปอาจจะดูคล้าย แต่ไม่มีวันแทนที่ของแท้ได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับความอยากใส่ใจในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ